สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองสำหรับการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะครูแนน
หน่วยเด็กดีมีวินัย เรื่องการเก็บของเข้าที่ เก็บวัสดุอุปกรณ์ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแนนและคุณครูแหม่มมีเพลงมาให้เด็กๆฝึกร้องกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
มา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 พวกเรามามาวันนี้นะเรามาเล่นกัน เด็กผู้หญิงชอบเล่นตุ๊กตา เด็กผู้ชายส่วนนักชอบเล่นเครื่องบิน เล่นเกมตัวต่อดีไหมดีไหมหรือจะเล่นรถไฟออกวิ่ง เล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงเล่นเสร็จแล้วจะทำยังไงมามาช่วยมาเก็บด้วยกัน เล่นเสร็จแล้วนะตุ๊กตา อีกเครื่องบินเราเก็บเข้าที่เดิม ตัวต่อที่รื้อออกมา รถไฟด้วยนะก็เก็บที่เดิมเพื่อพรุ่งนี้จะเล่นอีกครั้งเพื่อพรุ่งนี้อยากเล่นอีกครั้งจะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแหม่มก็มีอุปกรณ์ต่างๆมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ มีทั้งอุปกรณ์ที่เป็นของจริงและรูปภาพค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือแก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ร่วมกับผู้อื่นได้ เด็กๆจะใช้แก้วน้ำในการดื่มน้ำ เวลาเด็กๆเอาแก้วน้ำไปดื่มน้ำเนี่ยดื่มเสร็จแล้วต้องเอามาเก็บในที่วางแก้วนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะนำมาเก็บเด็กๆต้องดื่มน้ำให้หมดก่อนค่ะ ถึงจะวางได้นะคะ พอเด็กๆดื่มน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้วางแก้วให้เรียบร้อยนะคะ โดยการ หงายอย่างนี้ได้ไหมคะ หงายไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องทำไมคว่ำแก้วลงให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะนี่นะคะ ดื่มเสร็จแล้ววางแก้วและต้องดื่มน้ำให้หมดแก้วก่อนถึงจะคว่ำแก้วนะคะ อ่ามาอย่างที่สองค่ะ เวลาคุณครูแหม่มให้เด็กๆเขียนหนังสือ เด็กๆต้องไปหยิบอะไรคะ ไปหยิบดินสอแล้วก็อะไรคะ ยางลบค่ะ เด็กๆก็ไปหยิบดินสอที่ไหน ในกล่องนะคะ พอเด็กๆหยิบดินสอมาเสร็จ เด็กๆก็ใช้ให้เรียบร้อย ใช้ในการเขียนหนังสือ พอใช้เสร็จแล้ว เด็กๆจะวางแบบนี้ได้ไหม วางบนโต๊ะของเด็กได้ไหม ไม่ได้ค่ะ เด็กๆต้องทำไม ต้องนำมาใส่กล่องให้เรียบร้อยนะคะอ่าเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะใส่กล่องให้เรียบร้อยเด็กๆหยิบมาจากตรงไหนเด็กๆก็ไปเก็บตรงนั้นนะคะของจะได้ไม่หายและเพื่อนก็จะได้นำไปใช้ได้ค่ะ ต่อไป ถ้าคุณครูแหม่มให้เด็กๆระบายสีกิจกรรมสร้างสรรค์จะใช้สีไม้หรือ สีไม้ก็ได้นะคะหรือสีเทียนก็ได้นะคะถ้าเด็กๆหยิบมาใช้แล้วเด็กๆวางอยู่บนโต๊ะแบบนี้ ได้ไหมคะไม่ได้นะคะเด็กๆต้องทำไม เด็กๆต้องเก็บสีใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยทั้งสองสีเลยแล้วเวลาเด็กๆเก็บสีนะคะเด็กๆต้องดูด้วยว่าตะกร้าสีเทียนก็ใส่สีเทียนลงไปนะคะ ตะกร้าสีไม้ก็เก็บตะกร้าสีไม้อย่าเอาสองสีมารวมกันนะคะต้องเก็บให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเด็กๆก็ยกตะกร้าไปเก็บที่เดิมหยิบมาจากตรงไหนเด็กๆก็ไปเก็บตรงนั้นนะคะเพื่อจะได้เรียบร้อยแล้วก็ทำไมคะไม่หายด้วยนะคะเวลาหยิบใช้ก็จะหยิบใช้ง่ายนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกาวถ้าคุณครูบอกว่าเอาวันนี้คุณครูจะสอนกิจกรรมสร้างสรรค์โดยการฉีกปะใช้กาวคุณครูก็จะให้เด็กๆ เทกาวครูจะเทกาวให้ก่อนนะคะพอเทกาวเสร็จเด็กๆก็ต้องทำไม ปิดฝากาวให้เรียบร้อยนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมปิดฝาถ้าเด็กๆไม่ปิดฝากาวเนี่ย กาวก็จะแห้งได้นะคะ เสร็จแล้วก็ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็วางกาวให้เรียบร้อยนะคะ นอกจากนี้ครูแหม่มก็มีรูปภาพมาให้เด็กๆได้ดูกัน ดูซิอะไรคะ กระเป๋านักเรียนค่ะกระเป๋านักเรียนเป็นของใช้ส่วนตัวของนักเรียนนะคะเด็กๆจะนำมาเหวี่ยงเล่นหรือโยนได้ไหมคะไม่ได้หรือเอาไปวางที่พื้นได้ไหมก็ไม่ได้นะคะถ้าเด็กๆสะพายกระเป๋ามาเด็กๆต้องนำกระเป๋าไปไว้ที่เก้าอี้ของเด็กๆเองนะคะ ถ้าวางไม่เรียบร้อยเพื่อนอาจจะหยิบกระเป๋าผิดได้เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องวางกระเป๋าให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไป รองเท้านักเรียนค่ะรองเท้านักเรียนเนี่ยก็เป็นของใช้ส่วนตัวของเด็กนะคะเวลาเด็กๆถอดรองเท้า เด็กๆวางที่พื้นได้ไหมไม่ได้เด็กๆต้องถือรองเท้าของเด็กๆเนี่ยมาไว้ที่ไหนคะ มาไว้ที่ชั้นวางรองเท้านะคะแล้วเวลาเด็กๆวางที่ชั้นวางรองเท้าเนี่ยต้องดูสัญลักษณ์ของตัวเองด้วยนะคะวางวางรองเท้าให้ตรงกับสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะรองเท้าเด็กๆก็จะทำไมคะไม่หายนะคะ มันเสียบที่กระเป๋าก่อน สิ่งของเหล่านี้นะคะแก้วน้ำ ดินสอ ยางลบ สีไม้ สีเทียน กาว กระเป๋านักเรียนรองเท้านักเรียนนะคะเป็นสิ่งของ ของตัวเองของเด็กๆนะคะของใช้ส่วนตัว และก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องเรียนของเรานะคะ
ค่ะ วันนี้คุณครูแนนนำคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ คำแรกนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าสิ่งนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ไม้บรรทัดภาษาอังกฤษอ่านว่า R U L E R ruler ไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ R U L E R ruler ไม้บรรทัดค่ะ แล้วคำต่อไปล่ะคะ นี่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร ใช่แล้วค่ะ แก้วน้ำนั่นเองค่ะ แก้วน้ำภาษาอังกฤษอ่านว่า G L A S S glass ค่ะ แก้วน้ำนั่นเองค่ะ อ่านตามครูอีกครั้งนะคะ G L A S S glass ค่ะ แก้วน้ำค่ะ และเด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านกันด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการเก็บของเข้าที่กันแล้วนะคะ หลังจากที่เด็กๆนำข้าวของออกมาใช้แล้ว เด็กๆควรเก็บของให้เข้าที่เข้าทาง เพื่อสะดวกต่อการใช้งานครั้งถัดไปค่ะ
วันนี้คุณครูแนนมีกิจกรรมให้เด็กๆทำกันนะคะ
ให้ผู้ปกครองถ่ายภาพเด็กเก็บของเล่นของตนเองค่ะ เด็กๆสามารถส่งงานผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียนกันได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูแนนขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ